ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรคะ
ทำสีล้อแม็ก
เอาสีอะไรคะ
สีทอง พอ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 โอเค ทำสีทองนะจ๊ะ แต่รองพื้นสีบรอนซ์เงิน ไป อันนี้สีจริง สีทอง Y14 พ่นบางๆก่อนนะครับ ไม่ต้องพ่นหนา พ่นห่างๆก็ได้ สาดให้ทั่วๆไปเลย ฮะ โอ้ อินทรี ค่อยๆพ่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ
ข้อยดังละข้อยยิ่ง ข้อยยิ่งใหญ่ใส คันบ่ฮักก็บอกกันแต่ทีแรก ผู้สาวมาหลอกลวงกันยัง
หลอกลวง
เจ้าหลอกลวงข้อย บ่าวแม่นไงละหลอกลวงเด้อ
ตอนสุดท้ายครับ สีเคลือบครับ แลกเกอร์ ไพแล็ค จะเอาเงาแค่ไหนก็พ่นตามใจเลยครับผม แล้วแต่เจ้า เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะครับ